สวัสดีจ้าพี่น้อง
ฟ้าลั่นอีกแล้ว
มื้อนี้ยายส่งเก็บฟ้าลั่น
ลูกซ้ำนี่สิบบาท
โลละสิบบาทฟ้าลั่นพี่น้อง
มาเอาเด้อจ้ามาเอาเด้อ
ฟ้าลั่น
ถูกที่สุดเลย
มื้อนี้เก็บบ่หลายลังดอกจ้าสิบลัง
ตั้ง
แม่นบ่บุ
ทำกับเก็บอีกที่เก่า ไม่ใช่สิบบาท อันนี้หน่อยต้องเก็บ
สุนี้ก็แก่เด้ตอนแห่งหน่อยๆเพิ่นบ่เอาหน่อยๆเพิ่นเอาแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง
หน่อยบ่เก็บ
หน่อยหน่อยๆบ่เอาจ้า เอาแต่หน่วยใหญ่เด้นี่หน่วยใหญ่สิบบาทเอาหน่วยใหญ่ยังสิบบาทหน่อยๆสิจักบาทพี่น้อง
หน่อย หน่อยกับไปให้ถูกขาย
ถ้าแม่แม่ก็เอาไปตลาดน้ำคือเขา เก็บก่อนกินข้าวง่าย ถ้าได้กินข้าวเช้าอยู่ได้ในแปดโมงเช้า
เรื่อยๆ เรื่อยๆแล้วกับบุญสงกรานต์แล้ว
นี่เดี๋ยวแม่คือว่าเอา พี่น้องนี่จ้า มันหวานมันมันจ้าฝ่าลั่น ฝ่าล้าน แตก แตกหลาย มันนะเด้นี่พี่น้องมนมนเราจ้ะ ไก่เอามือเด็ดเอามันตำ เด็ดไป
งามงามปกหน้า
งามเด้พี่น้อง ไก่เด็ดบ้างหัน พอดีลังหนึ่งดอก
สั่งเนาะจะสั่งจะอัน เสียใส่อัน อันนี้ไปน้ำ จะมาปล่อยไป ไปใส่ไป
เอาใบโปะนาข้างเทิงน้ำจ้านี่ บดนาให้เพิ่นน้ำ